สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็อยู่กับ บ้านมีดครูอ๋อนะครับ คือวันนี้นะฮะต่ออีกหน่อยแล้วกันเพราะว่าต้องระบายสินค้าไม่งั้นจะแย่นะฮะ วันนี้มาพร้อมกับงานมีดเหน็บอรัญญิกนะครับใครที่สนใจติดต่อกันนู่นเลยนะฮะเบอร์โทรของผมนะครับหรือว่า add Line ที่ด้านล่างได้เลยสำหรับคนที่พอจะเก่งเรื่องเทคโนโลยีนิดนึงนะครับผมส่วนใครที่อยู่ในวัยสวเหมือนคุณแม่ผมก็เบอร์โทรตรงนั้นได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับผมยินดีให้บริการถ้าเกิดว่าโทรมารับช้าหน่อยติดสายอะไรเงี้ยขออภัยนะครับเพราะว่าผมต้องมีงานที่ต้องปฏิบัติไปด้วยนะครับผมโอเควันนี้ขออนุญาตดูมุมนี้นะบ้านจะรกนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นงาน อรัญญิกนะครับผมที่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะดีไซน์โดยรวมเป็นยังไง รีวิวกันแบบบ้านๆไปเลยฮะ มีซองผ้าให้นะครับผมนี่นะ โอเคทรงมันจะเป็นสปาร์ตาอรัญญิกแบบนี้นะ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวค่อยรีวิวเดี๋ยวค่อยรีวิว วางให้ดูก่อนนะว่าเป็นยังไง โอ้โอ้ นี่นะฮะอ่ะโอเค จริงๆตั้งใจจะขายชั้นตัวนี้ด้วยนะชั้นไม้วางเนี่ยนะฮะ ก็ ใครสนใจนะฮะมันวางดาบซามูไรได้สามเล่มนะครับสำหรับชั้นวางซามูไรเป็นงานไม้สักนะครับผมที่ มีความยาวอยู่พอสมควรเจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวส่งฟรีให้ฮะ นี่ฮะ สูความสูงนะฮะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมนะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ เท่าไหร่แต่ไปเลย โดยประมาณแล้วกันนะกว้างประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนเช่นกันนะครับ นะนี่มีหลายไซส์นะฮะ ใครจะเอาขาตั้งซามูไรไปไว้ซามูไรนะครับผมก็ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีครับผมนะอ่ะนี่ ดีไซน์จับจ้าบแบบนี้นะงานอรัญญิกแท้นะการันตีนะครับผมอ่ะโอเคพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตรีวิวทีละเล่มเลยกันไล่ตามลำดับนะอันนี้คือให้ดูเป็น teaser คร่าวๆนะครับผม นะ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะงานอรัญญิกเนี่ย มีแค่อย่างละเล่มเท่านั้นเพราะว่านี่เป็นโมเดลที่ผมเอามาทำคลิปวิดีโอก่อนดูซิว่ากระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้างถ้ามันดีเดี๋ยวจัดให้เรื่อยๆนะครับผม เริ่มกันที่ไซส์จิ๋วสุดก่อนแล้วกันฮะนี่ เป็นงานตัวเล็กกระทัดรัดแบบนี้ครับ มีซองนะซองหนังเทียม ให้หนึ่งซองพร้อมกับกระดุมตัวนี้นะฮะ ก็ถ้างานถามว่าความเนี้ยบ จะสู้ของทางต่างประเทศได้ไหมความเนี้ยบอาจจะสู้ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะหลวมๆไปนิดนึงกระดุมนะ นะแต่ แถมให้ขนาดนี้ก็ดีแล้วสำหรับงานไทยนะผมหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเป็นงานมีดเหล็กแหนบครับ นะ อ่ะอรัญญิกแท้ครับผมนี่นะฮะ อ่า ตัวนี้นะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะผมเคยขายในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามาแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เราดีลกับร้านค้าได้ก็เลยราคาลดลงนะครับไม่รวมส่งนะค่าส่งเหมือนเดิมนะฮะนี่ แบบโอนเงินก็ห้าสิบบาทครับแบบเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทนะครับความยาวอยู่ที่เก้านิ้วครับสำหรับเจ้านี่นะฮะ สันหนา สี่ถึงห้า มิลลิเมตรเลยนะครับผมแล้วก็เปิดคมแล้วใบมีดเป็น two-tone นะฮะแล้วก็มีร่องเลือดให้พร้อมสำหรับการใช้งานจริงๆสำหรับเจ้านี่นะครับผมก็ดีไซน์จับๆนะครับผม นี่นะครับอ่ะความคมเป็นไงบ้าง อ่ะ นี่ฮะ งานเหน็บไทยฮะ อ่ะต้องอย่างนี้ดีกว่า อ่ะนี่นะ คมเหมือนเป็นมีดเหน็บปกติเลยครับคุณผู้ชมฮะ ก็จะฟันจะยากนิดนึงนะเพราะเนื้อมันใหญ่นะ อ่ะโอเค นี่ครับ ประมาณนี้เลยฮะนี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับตัวเล็กมีแค่หนึ่งเล่มนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า สนใจกันเยอะๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงเป็นครั้งคลังไว้เลยเพราะว่าคราวที่แล้ว เคยลงของอาจารย์ประดิษฐ์ไว้แล้ว มันแย่เลยนะฮะเข้าเข้าเนื้อไปเยอะเช่นกันนะครับผม ต่อมาครับตัวที่สองราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับแพงกว่าตัวเมื่อกี้ สามสิบบาท อ่ะดูดีไซน์ครับ นี่เลย full tank นะฮะ มี เขาเรียกว่าเป็นฟันฉลามนะฮะแล้วก็มีร่องเลือดใบมีดเป็น two-tone นะครับก็คือริ้วริ้วรอยแบบนี้เลยนะ คุณผู้ชมอะช่างก็ทำมาให้ผมอย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นที่ผมนะ <laughs> นะก็อย่างว่านะครับผมตามตามแล้วแต่ฝีมือช่างนะครับแต่ว่านี่ก็เป็น เขาเรียกว่า สุดยอดกระบี่คนหนึ่งนะครับที่ทำมีดได้ดีนะครับผมสำหรับช่างช่างเล็กนะฮะ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งครับตัวนี้ สันหนาสี่ครับความกว้างของใบมีด อยู่ที่สามนะครับผมสามนิดๆนะฮะ สวยๆครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อมา เบอร์ที่หนึ่งนะอันนั้นเป็นเบอร์ที่หนึ่งนะเบอร์ที่สองเอาดูเบอร์ที่สามครับ เบอร์สามครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้โห มีหมุดหนึ่งตัวสองตัวนะครับพร้อมกับสันท้ายรอยเชือกแบบนี้สีแดงนะครับ ความยาวตลอดเล่มเนี่ยนะฮะอยู่ที่ ผมต้องรีวิวอย่างนี้เพราะว่ามีดเหน็บมันยาวนะครับ สิบสามนิ้วครึ่งฮะ สิบสามนิ้วครึ่งสันหนา สี่ถึงห้า มิลนะครับผมความคมตอนนี้กระดาษเต็มพื้นแล้วนะฮะ นี่นะฮะ คมนะฮะ นี่ฮะ มองกล้องไปด้วยมองมีดไปด้วยจะเล่นมือตัวเองแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ง่ายกว่าฮะ นี่นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเจ้านี้นะฮะ ต่อมาเบอร์สี่ครับด้านบน เกือบจะใหญ่สุดของวันนี้แล้วนะ นี่ครับผม มันมีข้อดีตัวนี้เป็นกระบังมือไว้ล็อกนิ้วนะ ด้ามด้ามไม้แท้นะครับความยาวของเจ้านี่อยู่ที่ สิบหกนิ้วครึ่งฮะ สิบหกนิ้วครึ่งนะสันสันหนาเนี่ยห้ามิลน่าจะได้นะ กว้างสี่นะครับผม ตัวนี้ราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ สิบหกนิ้วครึ่งนะจากช่างเล็กนะตัวนี้ นะครับผมอรัญยิกแท้ๆแน่นอนฮะ รับประกันอรัญยิกแท้ครับใบทูโทนด้วยมีร่องเลือดอยู่ในร่องเลือดนะครับ และตัวใหญ่สุดของวันนี้นะฮะอยู่ที่สามร้อยบาทครับ อ่ะโอเค ความยาวกี่นิ้วนะ โอเคนะซองมันจะมีนิดตรงนี้นิดนึงนะครับคุณผู้ชม นี่นะซองขาดไปนิดนึงนะปลายมีมันคมเกิน ผมไม่ระวังเองนะครับขอคนรับได้นะ ตัวนี้ครับความยาวอ่ะ smart นะเนี่ยส่วนใหญ่ตัวยาวๆมักจะออกก่อนนะฮะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ อ่ายี่สิบนิ้วครึ่งนะฮะ ยี่สิบนิ้วครึ่งครับผมแล้วก็ ดีไซน์โคตรกระชับเลยนะเดินเข้าป่าตัวนี้เหมาะจัดเลยนะฮะมีร่องเลือดอยู่หนึ่งร่องเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็มี ฟันฉลามนะฮะสามารถเปิดขวดได้นะตรงนี้นะตัวนี้เปิดขวดได้ ตัดลวดน่าจะไม่ไหวนะงานเหล็กแหนบนะครับผมฟูลแท้งนะฮะด้ามไม้แท้มีหมดสองตัวครับสันท้ายร้อยเชือกได้นะครับตัวนี้ราคาสามร้อยบาทนะครับค่าจะส่งแบบปกตินะจ๊ะโอเคครับผมก็วันนี้มาเร็วเค็มเร็วสำหรับงานอรัญยิกนะผมค่อนข้างแย่แต่จริงๆอยากจะอธิบายให้ละเอียดกว่านี้เยอะเลย แต่ว่า สภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีนะครับผม ตากฝนตาจะแย่เลยครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เมตตาด้วยครับสนใจชิ้นไหนติดต่อได้เลยนะครับผมที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ